ขอโทษนะครับที่ทำให้ทุกคนต้องรอ พอดีผมมีเอกสารต้องเคลียร์นิดหน่อยนะครับ
เรียกประชุมวันนี้ไม่เร็วไปหน่อยหรอครับ เราเพิ่งเซ็นสัญญากัน ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้เริ่มงานด้วย
เพราะมัวแต่ทำอะไรชักช้า มัวแต่รอเวลาแบบนี้นี่เองครับคลาวไดมอนด์ถึงได้เข้าสู่ช่วงวิกฤต
คุณพอล พูดอะไรให้เกียรติท่านประธานบ้าง
ถ้ามัวแต่ให้เกียรติกันแล้วมันแก้ปัญหาอะไรได้ไหมครับ ในนี้มีใครบ้างครับ ที่ไม่อยากให้คลาวไดมอนด์ได้เติบโตและได้ผลกำไรตามเป้า ถ้าอยากให้เป็นอย่างนั้น เราก็ต้องรีบปรับโครงสร้างกันใหม่ แล้วก็ให้เร็วที่สุดด้วย จากนี้ ผมขอให้คุณปารมีลดบทบาทของตัวเองลง จากตำแหน่งประธาน เป็นที่ปรึกษาอาวุโสของบริษัทแทน
คุณพ่อบริหาร ทำทุกอย่างเพื่อบริษัทมาตลอด จู่ๆจะให้มาเป็นที่ปรึกษาได้ยังไง
ถ้าทุกคนในที่นี้เห็นด้วย ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับคุณนาย ส่วนคุณสิงขอน โครงการทุกโครงการที่คุณดูแลอยู่ ผมขอให้ส่งคืนมาให้หมด และผมจะเลือกคนที่เหมาะสมกว่าดูแลเรื่องนี้แทน
เด็กไม่มีประสบการณ์ คิดว่าตัวเองเป็นใครถึงได้สั่งการแบบนี้ คิดว่าตัวเองเป็นประธานหรือยังไง
คุณคงไม่ทราบสินะครับว่าคุณพอลก่อนที่จะมาทำงานที่นี่ก็เคยทำงานบริหารใน เอ็ม แอล Group มาก่อน ถือว่าเป็นตัวแทนของคุณเคน ที่ทุกคนใน เอ็ม แอล Group ยอมรับ อีกอย่าง ผลงานของคุณพอลก็ปรากฏเห็นชัดว่าทุกๆไตรมาสสามารถทำเงินให้ เอ็ม แอล Group มากกว่า Crown Diamond ตั้งหลายเท่า
ก็เลยจะตั้งตัวเองขึ้นเป็นประธานแทนงั้นเหรอ
ถ้าทุกท่านสนับสนุนผม ผมก็ยินดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คลื่นลูกใหม่ยังไงก็มีแรงกำลังมากกว่าคลื่นลูกเก่าอยู่แล้ว ผมสนับสนุนคุณพอครับ ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ
ผมเห็นด้วยครับ
นี่ทุกคน
เป็นอันว่าเราได้ประธานบริษัทคนใหม่แล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับคุณพอ
ขอบคุณมากนะครับ ผมขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนผม และสุดท้ายนี้ ผมขอให้คุณนัยมาเป็นผู้ช่วยผม คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และไม่ทำอะไรพลาดซ้ำๆอีกเหมือนที่ผ่านมา
Bugaboo Inter